มาแล้วครับผมกับรีวิว Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ที่หลายคนรอคอยกันครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ย Samsung จัดเต็มให้ทั้งเรื่องของกล้อง หน้าจอ แบตเตอรี่ ลำโพง สเตอริโอ กันน้ำกันฝุ่น แถมราคาที่เปิดมาเนี่ย เรียกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับหมื่นนิดๆ ได้ฟีเจอร์ครบเต็มแบบนี้เลย สวัสดีครับ ผมพัชจาก droidsans ครับต้องบอกว่ารอบนี้ Samsung ทำเซอร์ไพรส์มาก ๆ เพราะว่าในวันเปิดตัว Galaxy A ห้าสิบสอง เนี่ยเขาประกาศราคาตามมาปุ้ง โอ้โห จากตอนแรกที่นั่งดูสเปคตอนที่ไลฟ์อยู่นะครับ อย่างเช่นตัวหน้าจอนะครับ Super AMOLED ครับ Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ชุดกล้องหลัง สี่ ตัวอัดแน่นนะครับ ด้วย Super เอ ไอ Camera ชุดเซ็นเซอร์หลักก็มาจากกล้องเรือธงนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยก็แทบจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับแต่ยังมีเรื่องของชิปเซตแบตเตอรี่ความจุเยอะลำโพง กันน้ำกันฝุ่นอีกต่างหาก เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับผม และจากที่ไปลองใช้งานมาครับก็ต้องบอกว่า เฮ้ย มันคือรุ่นสุดคุ้มของ Samsung จริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องของราคาที่แบบเปิดมาเกินคาดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มมันที่เรื่องของกล้องที่หลายคนรอคอยกันดีกว่านะครับ ก็คือส่วนของตัวกล้องต้องบอกว่ารอบนี้ทาง Samsung ครับเน้นธีมให้สมาร์ทโฟนในปีนี้เนี่ยออกมาในลักษณะของสำหรับ Content Creator ก็คือจะใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์ ลูกเล่นของกล้องเนี่ยมาให้แบบจัดเต็มนะครับ อย่างตัว Galaxy เอ ห้าสิบสอง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ แอล ที อี หรือว่าเป็นรุ่น ห้าจี ก็ตามนะครับ ชุดกล้องเนี่ยทั้ง สี่ ตัวก็จะมีเซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผม มีกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับผม แล้วก็อีก สอง ตัวก็เป็นกล้อง Depth Sensor กับกล้อง macro ซึ่งความละเอียดสูงกว่าแทบทุกค่ายในช่วงราคาเดียวกันครับ คือ ห้า ล้านพิกเซล เรียกว่าถ่ายภาพระยะใกล้ก็ทำได้ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นการละลายฉากหลังด้วยตัว Depth Sensor เนี่ย ก็ช่วยให้สามารถตัดขอบได้ดีขึ้นด้วย กล้องหน้าเซลฟี่แบบเจาะรูนะครับผม อันนี้ก็ทำให้พื้นที่บนหน้าจอนั้นดูสะอาดสะอ้านมากขึ้น มีแค่เพียงรูเล็กอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับ ความละเอียดก็สูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล นอกจากเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวของซอฟต์แวร์ก็จัดฟีเจอร์มาให้ครบมาก ๆ ครับ ตั้งแต่เรื่องของการใช้โหมด Single Take นะครับ ซึ่งในโหมดนี้นะครับ เวลาไปกับเพื่อนๆ แล้วต้องการถ่ายวิวเก็บบรรยากาศ เก็บคนมา เก็บอารมณ์ตอนนั้นเนี่ย คือตัว Single Take นี่เหมาะมาก ๆ เพราะว่ามันสามารถจะกดปั้งเดียวแล้วมันก็เก็บฟุตยาวมาครับ เสร็จแล้วก็มา generate เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ บ้าง เป็นลักษณะ fast moving นะครับ หรือว่าเป็นบูมเมอแรง ภาพขาวดำ ภาพเบลอฉากหลังคือเก็บให้หมดเลย เราไม่ต้องไปนั่งไล่เก็บทีละอย่าง ที่สำคัญคือมันได้ความ real นะครับ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น มีblooper มีช็อตหลุด บรรยากาศเฮฮาเนี่ย เก็บมาได้หมด แล้วก็จะมีโหมด โฟร์ เค Snap นะครับ เพราะว่าตัวกล้องของ เอ ห้าสิบสอง เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค ได้ ซึ่งนี้ก็จะมาช่วยสาย Content Creator นะครับ คือแทนที่เราต้องมาถ่ายวิดีโอก่อนนะ แป๊บนึงมาถ่ายภาพนิ่งต่อ เราก็เลือกถ่ายเป็น สี่ เค ความละเอียดเต็มที่ไปเลยนะครับ ถ่ายยาวไปเลย เสร็จแล้วต้องการช็อตไหนต้องการจะเอามาแต่งหรือทำเป็นภาพนิ่งเนี่ย ก็ไป snap เอาจากฟุต สี่เค ก็ได้ ซึ่งภาพที่ snap มาจากวิดีโอ สี่เค ครับก็จะมีความละเอียดประมาณ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ที่ความละเอียดประมาณนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับการแชร์บนโซเชียลต่างๆอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมด Fun นะครับที่ทาง Samsung ไปจับมือกับ Snapchat เอาฟิลเตอร์เท่ๆ เก๋ๆ แต่ส่วนมากจะเป็นกวนๆมากกว่า แล้วก็ฮาๆนะครับมาให้เราใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นการใช้พวกฟิลเตอร์หัวใจ ฟิลเตอร์พวก สาม มิติ ฟิลเตอร์หน้าแปลกๆ อะไรก็จะมีมาอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนให้เราใช้งานเรื่อยๆนะครับผมโดยจะมีการไป co กับทาง Snapchat นั่นเองนี่ครับลองดูนะครับก็เปิดเข้ามาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถจะ search หาเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่ามีฟิลเตอร์มาให้เลือกใช้งานนี้เพียบเลยนะครับนี่
Okay.
แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดตัวกล้องหลังเนี่ยเซ็นเซอร์หลักมี โอ ไอ เอส แถมมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการถ่ายแบบภาพนิ่งๆหน่อยเนี่ย ด้วยความที่มันมีทั้ง โอ ไอ เอส ทำงานร่วมกับ อี ไอ เอส นะครับทำให้ภาพมันจะกันสั่นได้ดีมากขึ้น แล้วก็ยังมีตัว Super Steady นะครับที่เป็นซอฟต์แวร์มาช่วยเสริมเนี่ยทำให้ภาพมันนิ่งขึ้นไปอีก ส่วนสาย vlog นะครับถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังสลับไปมา โหมดที่หลายๆคนชอบกันก็คือตัวของ Samsung เนี่ยพวก Galaxy S Galaxy Note อ่ะเขาจะให้โหมดสลับกล้องหน้าหลังระหว่างถ่ายได้เลยถูกไหมครับ เอ ห้าสิบสอง ตัวนี้ก็มีครับ แถมยังสามารถเลือกปรับความละเอียดของวิดีโอนะครับ จะเป็น Full เอช ดี สามสิบ หกสิบ เฟรมก็ได้ หรือจะเป็น สี่เค สามสิบ เฟรม ก็เลือกถ่ายแบบสลับกล้องหน้าหลังไปพร้อมกันได้ด้วย ยังไม่หมดนะครับผมตัว Super เอ ไอ Camera Pro Plus ของ เอ ห้าสิบสอง เนี่ยยังมาพร้อมกับโหมด Scene Optimizer นะครับ หรือว่าตัว เอ ไอ ในการ detect scene ต่างๆ เวลาเราถ่ายภาพ อาหาร ต้นไม้ ท้องฟ้า สัตว์เลี้ยง ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโทนสี contrast นะครับ แล้วก็ความอิ่ม เพื่อให้ภาพออกมาดูดีที่สุดในโหมดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นถ่ายอาหารก็จะมีการเติมสีเหลืองเข้าไปให้มันดูน่ากินขึ้น ถ่ายน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็จะปรับ shutter speed ให้เร็วขึ้น เผื่อเวลาน้องหมาน้องแมวเดินหนี ขยับตัวเร็วๆเนี่ยมันจะได้ถ่ายออกมาได้คมอยู่ สาย ไอ จี ชอบถ่ายภาพคุมโทนครับก็เลือกใช้ My Filter เนี่ยเป็นตัวคุมโทนภาพต่างๆได้ เราอาจจะมีภาพ reference ที่ปรับตั้งค่าสีไว้แล้วใน Lightroom หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เซฟเก็บไว้ในเครื่อง เสร็จแล้วเวลาจะเข้าใช้งานการถ่ายภาพ ก็สามารถเลือกใช้ฟิลเตอร์นี้ตอนถ่ายได้เลย หรือจะเลือกเอาฟิลเตอร์พวกนี้มา apply ใส่ภาพทีหลังก็ได้เหมือนกัน ส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนบ่นกันครับว่า Galaxy A ไม่เคยได้กล้องโปรดีๆเลย ตอนนี้ครับโหมดโปรของ Galaxy A ห้าสิบสอง เนี่ยมาครบแล้วนะครับ นอกจากปรับรูรับแสงได้แล้วครับ รอบนี้ Shutter Speed ก็สามารถเลือกปรับได้แล้วนะครับ ลากยาวสูงสุดประมาณ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มีโหมดโปรของการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับผมเนี่ยโหมดโปรวิดีโอก็สามารถจะเลือกปรับตั้งค่าได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ Shutter Speed ไอ เอส โอ นะครับผมระบบโฟกัส White Balance แล้วก็พวกค่าสีอันนี้ก็ปรับได้ด้วย
ครับเดี๋ยวมา vlog สลับกล้องหน้าหลังกันนะครับ อันนี้ก็มาที่ตลาดอตกรว่าตรงโซนเนี้ยคือโซนของตลาดน้ำครับจริงๆแล้วก็ เขาจะเปิดก่อนช่วงโควิดนะครับว่า เจอปัญหาก็คือพอเปิดทำเสร็จมันโควิดมาพอดี ก็เลยไม่มีร้านมาเปิดกันครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า จะกลับมาเปิดได้แล้วครับก็มีพวกร้านค้าต่างๆพอสมควรครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความหนาแน่นก็ยังถือว่าโล่งๆอยู่นะครับแล้วก็ วันธรรมดาก็เปิดครับก็สามารถมาเดินดูของได้นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูสลับปั๊บนี่ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีร้านอาหารร้านค้านะครับ คือจริงๆเขากะท่องเที่ยวนั่นแหละแต่ว่า เจอปัญหาไปครับแล้วก็จริงๆวันนี้ผมกะว่าจะไปนั่งถ่ายรูปเล่นที่ตรง เอ่อ ดอยช้างข้างบนตรงนู้นนะครับแต่ปรากฏว่า เดินมาข้างหลังอตกตรงนี้ก็เจอว่ามีร้านกาแฟใหม่ก็เดี๋ยวลองไปแวะดูตรงไปร้านกาแฟ The Forest นะครับเดี๋ยวลองไปเช็คกันดูแล้วกัน นะครับก็ข้อดีก็คือ สองครับวันนี้ก็สามารถที่จะสลับกล้องหน้าหลัง พร้อมกันในการถ่ายวิดีโอได้ครับคือเดิน vlog ไปเรื่อยๆแล้วก็ ใช้กล้องหน้าสลับไปมาถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนมุมมองของภาพได้ทันทีนะครับ เนี่ยอยู่โซนนี้เลยครับ เนี่ย forty two ร้านนี้ครับแล้วก็มีร้านดอกไม้อยู่ข้างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ช็อตในร้านตะกี้นี่ก็เป็นเอ่อ สี่ เค นะครับ สามสิบ เฟรมที่ตัวกล้องหลัง Ultra Wide นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการใช้ทั้งกล้องหน้าหลังสลับไปมาในการถ่ายแบบ สี่ เค ภาพคมชัดก็ทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้การนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ตัวปุ่มเนี่ยกดสลับกล้องหน้าหลังได้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับที่ สี่ เค สามสิบ นะครับ คุณสามารถจะเลือกสลับเลนส์ Ultra Wide กว้างขึ้นนะครับ เลนส์หลัก หรือว่าจะซูมก็ได้ครับในระหว่างการถ่ายทำแบบสลับเลนส์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ กล้องหน้า ก็สามารถเดิน vlog ต่อไปได้นะครับ เรียกว่าโหมดวิดีโอของตัว เอ ห้าสิบสอง เนี่ยครบมากๆเลยครับ สำหรับโหมด Super Steady นะครับ อันนี้จะมีแค่กล้องหลังเท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวของ เอ ห้าสิบสอง เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส ครับทำให้เวลาการกันสั่นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการต้องการภาพนิ่งๆ เดินไปถ่ายไปได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิ่งก็ตามเนี่ย ก็เลือกใช้ตัว Super Steady ก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะเลือก มุมมองในการถ่ายหรือว่าต้องพลิกกล้องไปมาเองครับ เพราะว่า ฟีเจอร์นี้มันเปิดได้แค่ตัวของกล้องหลังเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ชึบ นี่ผมเดินไปเดินมานะครับ ภาพก็ยัง ถือว่านิ่งสบายๆนะครับ เดินเร็วเดินช้าก็ มันจะมีตัวทั้งตัวฮาร์ดแวร์ก็ซอฟต์แวร์คอยควบคุมให้ภาพมันสั่นนั่นเองครับ นี่ครับ เดินเหมือนกับลอยอะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว Super Steady นะครับ ถ้าเกิดใคร ชอบใช้ถ่ายประมาณนี้นะครับ เหมือนกับ ลอยไปลอยมาเหมือนกับมีพวกไม้ gimbal ก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ ตัวอย่างภาพครับปึ๊บ เข้ามาใกล้ๆก็ได้นะครับ แล้วก็ออกมากว้างๆ
ส่วนหน้าจอ Super AMOLED นะครับ การแสดงผลสีสันความสว่าง อันนี้คือจัดเต็มมากๆ เรียกว่าสามารถสู้แสงแดดช่วงกลางวันของบ้านเราได้สบายๆนะครับ ในเรื่องของ refresh rate นะครับ ที่รอบนี้เนี่ยมีทั้ง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในรุ่นของ แอล ที อี นะครับ ถ้าเกิดต้องการแบบ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์แบบเร็วปื๊ดไปเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นรุ่น ห้าจี นะ คือ เอ ห้าสิบสอง มี สอง สเปคไงถูกไหม แอล ที อี กับ ห้าจี นะครับซึ่งตัวหน้าจอ refresh rate สูงครับ ก็ช่วยให้การใช้งานเนี่ยดูลื่นไหลเนียนตามากขึ้น ระบบสัมผัสหรือว่าทัชสกรีนเนี่ยก็ติดนิ้วมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าในการเล่นเกมเกมไหนที่รองรับ frame rate สูงๆเนี่ยภาพต่างๆก็จะดูดีขึ้น ซึ่งในการเล่นเกมนะครับก็จะมีตัวของเกม launcher เนี่ยมาช่วยเสริมนะครับในการปรับแต่งเรื่องของการบล็อกการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ให้มารบกวนนะครับรวมถึงสามารถนะครับปรับพวกค่า ซี พี ยู จี พี ยู นะครับระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่ได้ด้วย ซึ่งด้วยชิปเซต Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับก็เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็การเติม G เนี่ยคือตัวการเติม จี พี ยู เข้าไปให้สามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นเรื่องของการปรับกราฟิกต่างๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าแต่ละเกมเล่นมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเฟรมลง frame rate โอเคหรือเปล่า มิติของเสียงนะครับระหว่างที่เล่นเกมต้องบอกว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆเพราะว่าเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับแล้วก็มาพร้อมกับจานจูนเสียงจาก Dolby Atmos ครับสามารถจะเลือกเปิดครับทำให้เสียงนี่มันมีความ surround เรียกว่ามาจากรอบทิศทางเลยทีเดียว ซึ่งตัวระบบเสียง Dolby Atmos ครับก็สามารถจะเลือกปรับนะครับจากเล่นเกมไปฟังเพลงหรือว่าดูหนังก็ได้ เพื่อให้มิติของเสียงนะครับมันเหมาะกับคอนเทนต์ที่เรารับชมอยู่ตอนนั้น ส่วนใครที่กลัวว่าไอ้ลำโพงมันดังแบบนี้จะรบกวนคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็สามารถใช้หูฟัง สามจุดห้า เสียบได้นะครับ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า ให้ใช้งานนะครับ ด้านล่างก็เห็นว่ามีอ่ะ Type C นะครับรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับมาพร้อมกับช่องของไมโครโฟนและก็ลำโพงนะครับ ด้านข้างตัวเครื่องฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม volume rocker นะครับปรับเพิ่มลดเสียงนะครับถัดขึ้นมาด้านบนก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่สองนะครับเอาไว้ทำการตัดเสียงรบกวนรอบข้างเวลาโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวของถาดซิมนะครับอันนี้เป็นแบบ hybrid slot คือใส่ได้สองซิมหรือว่าเป็นหนึ่งซิมบวกหนึ่ง micro เอส ดี เติมเมมก็ได้นะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับ Samsung Galaxy a ห้าสิบสอง ครับทั้งรุ่น แอล ที อี แล้วก็ ห้าจี เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ตัวซอฟต์แวร์ก็เป็น Android สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีตัวของ One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ครอบทับอยู่ ซึ่งมีพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ของ Samsung เนี่ยให้เราใช้งานสะดวกมากขึ้นนั่นเอง ส่วนความลื่นไหลนะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เป็น Android สิบเอ็ด นะครับจะเห็นว่าหลายๆค่ายเนี่ยเรื่องของความเร็วการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่าตัว Android มันดีขึ้นมาทุกวันทุกวันทำให้ประสบการณ์การใช้งานนะครับมันก็จะลื่นไหลใกล้เคียงกับ Pure Android มากๆแล้วนะตอนนี้ และทาง Samsung ก็การันตีนะครับว่าตัวของ Galaxy A Series นั้นจะมีอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ไม่ต่ำกว่า สาม ปีแน่นอน ส่วนในเรื่องความทนทานนะครับรอบนี้ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง เนี่ยมาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี Rating หกเจ็ด กันน้ำกันฝุ่นนะครับสบายๆ ถึงจะจมน้ำมาเป็นเมตรนะครับก็ยังสามารถดำลงไปเอาได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีครับเครื่องไม่เจ๊งแน่นอน เรียกว่าจากที่ถือมาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับผม ความลื่นไหลการใช้งานกล้องเล่นเกม อันนี้คือต้องบอกว่าตัวนี้มันครบจริงๆนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับตอนแรกผมก็คิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจัดยังไงดีนะ ถ้าเกิดต้องซื้อเองเนี่ยจะเลือกอะไรนะครับ แต่หลังจากไปนั่งคิดวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโซนที่ไม่มี ห้าจี อ่ะตัว แอล ที อี ก็คุ้มแหละ ถึงแม้ว่าเรื่องของ refresh rate หน้าจอจะมากกว่า เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิปเซตจาก เจ็ดสองศูนย์ มา เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยมันยังถือว่าเป็นส่วนเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับ และด้วยความที่ราคามันใกล้กันแบบนี้นะครับ มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ยากเหมือนกันว่า แล้วจะซื้อ แอล ที อี เวอร์ชันหรือ ห้าจี ดีนะครับ คือถ้าพื้นที่ใครส่วนไหนหรือเครือข่ายที่ใช้อยู่เนี่ยมี ห้าจี รองรับในโซนนั้นครับผมว่าตัว ห้าจี เนี่ยคุ้มแน่นอน เพราะนอกจากได้เน็ตเร็วแรงขึ้นกับ ห้าจี แล้วเนี่ย ตัวหน้าจอยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ชิปเซ็ตก็แรงกว่าทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นะครับ แต่ถ้าใครมีงบจำกัดรวมถึงพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยอยู่เนี่ยยังไม่มี ห้าจี นะครับ ผมว่าตัว แอล ที อี นี่ก็คุ้มสุดๆแล้วเหมือนกัน เรียกว่าซื้อไปก่อนแล้วกัน เอาไว้ปีหน้าปีถัดไปตัว ห้าจี มาสเปคครบกว่านี้ ค่อยอัพมาเป็นรุ่น ห้าจี ก็ได้ ซึ่งสีของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง นะครับ รอบนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน คือมาครบ สี่ สีทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวของนี่ครับ สี Awesome Violet นะครับ เป็นสีม่วงที่เหลือก็จะเป็น Awesome Blue นะครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็ White กับ Black ที่เป็นสีขาวดำนั่นเองนะครับ ยังไงลองไปเช็คดูว่าชอบสีไหนกัน วัสดุด้านหลังตัวนี้มันจะเป็น matte หมดเลยนะครับผมเป็น matte haze เพราะฉะนั้นไม่เกิดรอยนิ้วมือแน่นอน พร้อมกับดีไซน์แบบมินิมอลนะครับทำให้ส่วนของกล้องหลังนั้นแทบจะดูเป็นชิ้นเดียวกันกับฝาหลังเลย นี่แหละครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง นะครับ Super เอ ไอ Camera Pro Plus กล้องหลังครบชุดแบบนี้หน้าจอ refresh rate สูงนะครับผม มาพร้อมกับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เรียกว่าเปิดสลับแอปไปมาลงแอปลงเกมก็มีพื้นที่เหลือให้ใช้งานสบายๆนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ตัว แอล ที อี นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่น ห้าจี ก็ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งในช่วงที่มีโปรโมชั่นเปิดจองนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครจองไปเนี่ยได้ของแถมเพิ่มอีกนะ Samsung Galaxy Buds Plus นะครับผม เรียกว่าได้หูฟัง True Wireless ดีๆ มาใช้งานคู่กันด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการเครื่องที่ราคาถูกลงไปอีกหน่อยนึงนะครับผมยังไงลองเช็คเรื่องของโปรโมชั่นครับ พร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนรายปีเนี่ยอาจจะมีส่วนลดค่าเครื่องอีกเพียบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ อยากให้รีวิวเปรียบเทียบไปเลยระหว่าง ห้าสิบสอง กับ เจ็ดสิบสอง ก็ request มาได้เหมือนกันนะครับผม อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ